ค่ะพี่น้องวิวต้นขาลงนะคะ อยู่บ่ได้โดนค่ะ มันฮ้อนแห้งค่ะ 47 องศาค่ะคุณว่า โอ้ ฮ้อนแห้งค่ะ อันนี้คือขาลงว่าหันมีรถลงไป มีรถลงไปคันหนึ่งค่ะ สามีว่ามีรถมาบ่พนนานะคะ ก็เลยว่าบ่เห็นนะ I no see that ดิ มื่อเลยค่ะ ทางลงถ้ามีหมองกั้นสิกับบ่ปานใดนะคะ มันก็ยังพอแบบว่าหายใจ No have that oh because the car just gone. ทางลงเพิ่นค่ะหมองนี้บ่ปานใดมีทางกั้นแต่หมองนี้จ้ะค่ะบ่มีทางกั้น หมองนี้ค่ะ
Stay
Too hot I think. หมองนี้ค่ะพี่น้องทางลงนะคะ มันบ่มีหมองกั้นค่ะ
What's that?
เออ your and your mom.
Well, you should stop there.
เออ ถ้าบ่มีรถมาบ่ปานใดนะคะค่อยๆลงค่อยๆขับไปนะคะ ถ้ามีรถสวนมาเนี่ยก็คือแบบว่าหายใจบ่ทั่วท้องค่ะเพราะว่า ทางมันแคบนะคะ ทางมันแคบแล้วก็มันทางบ่มีที่กั้นแบบนี้นำนะคะ เพิ่นสิกั้นเป็นบางอย่าง เพิ่นเฮ็ดจั่งกั้นหม้องทางสวนนะคะ เพื่อว่ามีรถมานะคะ เพิ่นว่า นะคะเส้นทาง อันนี้เพิ่นก่ออิฐขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นถนน ข้ามนะคะ หนทาง 30เท่านั้นนะคะทำมากกว่า 30หนทางเส้นทาง ถนนค่ะเพิ่นพังนะคะ เป็นตาย้านคือกันเนาะคะเนาะ แต่วิวงามค่ะ See you again next time. หนทางลงตรงนี้บ่ปานใดละค่ะ ก็เริ่มแบบว่าโอเคแล้วนะคะเนาะพอลงมาต่ำ แต่แม่น้อยว่า บ่รู้กันว่าสิไปกันบ่นะคะ ถ้าบ่มีลูกเป็นตาย่างขึ้นเนาะค่ะเนาะ พอมีหนทางของมันย่างขึ้นเห็นบ่คะ หนทางคนทางย่าง หาทางสิไป โรงแรมเอาบ่แม่นโรงแรมหาทางสิไป ทะเลค่ะ No entrance here.
To be looking
Yes.
suspicious of us.
<laughs>
Like as in, you should be here.
เออ
Yeah, probably not. So I think this is a very German place. They said they're all German.
สวนส้ม
So the whole, oh, tell me now, they own the beach.
เออ
Athletes, caution athletes in training. Yeah, I think they use this area to like, yeah, what you call came here as well. Some of the Irish Olympic team,
อ่า
to train.
ออกมาคือเก่าค่ะ <laughs> ไปหมองทะหมองโรงแรมแล้วก็หาทางไปทะเลไปทะเลบ่ได้ค่ะ ไปชายหาดบ่ได้ค่ะ ไปทางใดกัน
Yeah, there's shit. Look at all those fucker parks there. Seriously. All the beaches down there, but you have to walk.
อ๋อเดี๋ยวว่า เซนจะบอก
Oh, Christ.
No wonder why they park a lot.
Are you serious?
เออ
How the fuck do I get out?
โรงแรม หนทางค่ะพี่น้อง ออก ทางไหนสิไปทางไหนบัดนี้อ๋อคือ
Okay, I don't want to be here anymore. Oh, right. Hello, just tourist.
ทางออก
Passing through. Can't go that left to this way.
รอทางตัน
Yeah, this
<laughs> Tourist passing through.
is telling me I can only do 30, is it?
เออ
I said to do 30 now, you'll be mad.
One way. เออ Oh good God.
Casa Julian Y Jellen number 12.
เออ
See, see.
See. <laughs> Oh dear. อ๋อ
Jesus, look at the support.
อ๋อ you can park here. อ๋อ you walk down.
Oh my God, look at that old car there.
No.
There's a real old village, there's lots of empty buildings.
Yes, we cannot handsome.
Okay, can you just look there? Just shut up, you.
เนาะโอ้
Okay, just get out of here. It's really an old fishing village, so.
ถนนเป็นหมู่บ้านแบบถนนเก่านะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าเพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาพัก ถนนเลนเดียว <laughs>
It's the lighthouse here.
โอ้เดียไปหม้องใหม่กันค่ะสิไปหม้องใดก็บ่ฮู้แล้วค่ะ ยังตกลงปลงใจกันบ่ได้พาหม้องใดตอนแรกว่าสิมาทะเลนี่ค่ะ แต่ทีนี้หาหม้องจอดบ่ได้ค่ะ ก็เลยบ่เอา ตอนนี้ลุ้นค่ะพี่น้องว่าสิฮอดสถานีเติมน้ำมันบ่เพราะว่าน้ำมันถังลงและเขตขีดสีแดงนะคะคักบ่คะสามีแม่น้อย <laughs> เพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่งเติมไปเมื่อวานเมื่อก่อนนะคะแม่น้อยก็บ่แม่นเติมไปแล้วมื้อหามื้อที่ผ่านมานะคะ ก็พยายามเช็คว่า ตรวจสอบมองว่าสิไปฮอดบ่แม่น้อยแนมเบิ่งเส้นทางไว้แนมเบิ่งก่อนว่าเฮาสามารถที่จะขับฮอดหม้องเติมน้ำมันบ่เพราะว่าหม้องเติมน้ำมันก็คือพุ่นล่ะค่ะ เมืองที่เฮาอยู่นะคะเนาะก็ประมาณอยู่ที่ 21 กิโลค่ะ แต่ว่าเพิ่นเช็คในรถว่าประมาณ 17 กิโลว่าซั่นน้ำมันถึงจะฮอดว่าซั่นอายะลุ้นกันค่ะว่าสิฮอดบ่หรือเฮาสิติดแงกข้างทาง กับอากาศร้อนๆแบบนี้ It's beautiful นะคะลุ้นแล้วเฮาฮอดค่ะลุ้นลุ้นลุ้นสุดๆค่ะ มาแบบว่า ว่าสิฮอดหรือบ่ฮอดสุดท้ายฮอดนะคะก็มาฮอดเมืองใกล้บ้านนะคะวันนี้หลังจากนั้นสิไปไสต่อ สิไปต่อสิไปหรือสิกลับบ้านถ้าเบิ่งค่ะบ่ฮู้ค่ะ
Jesus.
หลังจากเขาเติมน้ำมันแล้วค่ะกะมาขึ้นเหนือค่ะ อันนี้ทางเหนือนะคะเขาจะไปม
Star Wars.
องทรายนะคะ
Star Wars.
โอ้ยน้ำงามแฮงค่ะ ฟ้าสีคราม
Wow.
อีก8 กิโลพอนะ อันนี้คือจุดแรกที่เขาจะมาคือแบบว่าทรายนะคะทรายธรรมชาติทรายค่ะ งามแฮงค่ะ น้ำงามงามค่ะ น้ำสีฟ้า
Jesus, they really close
จะ ค่ะจะ
the crash barrier.
เต็ม
Little
เต็ม
You see,
อิน
what does people not down there, yeah? It's more for fishing.
ค่ะ นี่คือจุดที่ เรา จะมากันค่ะ
Plus they closed the road and put sand on the road as well to hide it.
อันนี้ ก็คือ ของที่เขามาถ่ายทำ
Hide the road.
Star Wars นะคะ เนี่ย
Oh,
ทางนี้แม่นหมดเลยค่ะ
crash barrier. They drinking the road.
เดี๋ยวนอนนะเบิ่งนะ
Apparently you just pull in at the side of the road and there might be a beach or not.
อุ้ยงามแฮงค่ะบรูตะวันค่ะ สวยงามแฮงค่ะ
Yeah, and they put all sand on this road.
ทราย ทั้งหมด ทรายทั้งหมดค่ะ
Huh?
เมื่อเขาเฮ็ดStar Wars เขาจะเอา sand ใส่หมดนี่ค่ะ เขาจะเอาทรายมาใส่ถนนนะคะ งามแฮงค่ะ พี่น้องเมืองเนี่ยค่ะทรายค่ะทรายธรรมชาตินะคะทรายที่ blow in มานะคะ ที่
Remember in Star Wars that is, no?
ลมพัดมา Beautiful.
The
Yes.
place to go down here, no?
Yes.
I don't know, see?
Oh God, beautiful that.
Oh God, I can feel this. Oh, look at that.
Oh, the views. น้ำงามแฮงค่ะ
Do you see it, Lon, Dennis?
Yes. น้ำงามแฮงค่ะ โอ้พี่น้องเบิ่ง
I see the bunker there, Lon, as well.
พี่น้องเบิ่งทราย ทะเลทราย งามแฮงค่ะ
The bushes.
Oh, that really looks like Jack.
Beautiful ค่ะ Beautiful แม่บอกภาษาอังกฤษ งามแฮง ค่ะ
There's a lot stopped here, huh?
And the rocks.
เออ อะไรพี่เพื่อน
Those are
คนเขาจอดรถนี่ค่ะ
stars.
จอดแล้วก็ย่างขึ้น
There must be a beach there, huh?
ทางนี้ค่ะ
There's a lot of cars.
Must be a beach there. Jesus, going to
Yeah, beach here, Dad.
Oh, yeah.
อ๋อ ทะเล
Wow. Can we go to that beach, Daddy?
หาดทรายเลยค่ะ
Car park is full, so let's drive along and see what we can see.
โอ้ งาม ค่ะ
And I want to see all the
หาดทรายงามแฮงค่ะ
Oh, that looks lovely there.
อืม Yes,
Daddy,
shadow งามแฮงค่ะ
I want to see. It looks like a jacuzzi.
Look at that,
เรื่องหาดทรายค่ะ
Just like Star Wars, huh?
ทราย
It looks like jacuzzi.
อันนี้คือเขามาถ่ายทำ Star Wars อยู่นี่ค่ะพี่น้อง
Daddy, I want to see.
Yeah, John, I'm trying to find a place that I can go to, boy. Yeah, go to the park. They've all the good things here to stop you.
หาด ทราย
Oh my, that's a lot of parking.
ค่ะ
Wow.
โอ้ลมแฮงค่ะ
There,
แต่ว่าลมสุดยอดเลยค่ะ
looks very windy, that.
It looks
เออฮะ
Holy crap.
Other one better the past
Big blown out of it, huh?
Oh, he just fell.
ลม
Jesus, I can hear the sand bashing off the window here, lads.
ป้าด
Oh,
พี่น้องนี่คือแบบว่า
Jesus, there's people walking along here now with families.
คนหลาย แฮงค่ะ That be careful.
I say you're just driving sand. Oh my God.
หาดทรายค่ะ ที่เขา
This is where all the people are.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Then pull in.
Up to you, that be
I've just passed.
Well, that was hot.
That other the first piece is beautiful เนาะ
Yeah, but here looks nice. There's obviously loads of people here as well.
เออ
Oh shit, I should have pulled in here. Yeah.
Turn back, so
What?
turn back.
I'll just get off here now because the car's going to cram into the back of me.
You have arrived.
Oh, right.